ไอ้จอบ มึงเป็นยังไงบ้างวะ
ไอ้สัส อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
Hulk, you're going crazy. Hulk, you're going crazy. Hulk, you're going crazy.
ตอนนี้กูเหลื่อมจัดเห็นนะพวกมึงแล้วแม่งเหมือนสัตว์มึงมากี่คนโดนกูเฉือนฉับมึงคนเอาไปเดี๋ยวโดนเสือกัดแล้วถ้าของกูหายอ้อคนแล้วกูก็ยังเหลือหมัดโว้ที่มึงด่ากูเหมือนกันอ้อชีวิตเรามันไม่เหมือนกัน ทำไมมึงมาจ้างสารแบบนี้อย่ามาหาทำไม่ใช่เรื่องมึงจะมาถามจ้างสื่อมาเสนอในกูถามยังเดี๋ยวพวกมึงโดนกูวิสามันเปิดเพลงกูฟังและศึกษามันกูทำมึงป่วยไปอีกสามวันกูเก็บมึงเหมือนกับทหารพรานมึงมากับกูไม่ต้องเอาใครเกี่ยวรุ่นพี่มึงบอกให้มันใจใจหน่อยมึงสมญานามกับคำว่าไอ้เสี่ยวมึงคนดี
ไอ้สัส
ใจกูไม่ก็ถึงใครบ่อยโอเคไม่แกตัวเหม็นมึงก็ควรใช้แคร์มึงไม่ต้องมีหรอกไอ้เงินเยอะๆพวกมึงมันเลอะเทอะเอาส้นตีนไว้แทนมึงมันก็เหมือนกับกระเป๋าไร้แบนไม่มีค่าคนเอากระโปรงไว้แปลงอ้อคนเขาเอามึงไว้แกงสมองของพวกมึงไร้แกนกูไม่ต้องใช้แรงสัตว์กูยังคูสัตว์ถ้าไม่ชอบพวกมึงเสือกอย่าดูนิ้วกลางสั้นๆมึงก็เสือกอย่าชูคนแบบมึงต้องเจอคนอย่างกูไอ้เหี้ยตอนนี้กูเหลื่อมจัดเห็นนะพวกมึงแล้วแม่งเหมือนสัตว์มึงมากี่คนโดนกูเฉือนฉับมึงคนเอาไปเดี๋ยวโดนเสือกัดแล้วถ้าของกูหายอ้อคนแล้วกูก็ยังเหลือหมัดโว้ที่มึงด่ากูเหมือนกันอ้อชีวิตเรามันไม่เหมือนกัน กูไม่เคยชอบ feel กูก็เลยโยนมึงไปนอกทิวแขวะจังเลยนะไอ้เรื่องยอดวิวที่มึงดังได้เพราะมึงลอกอิวโทษทีกูชอบคิวคนเขาจ้องมึงกันอยู่รอบกิวกูอะจริงจังกูไม่ชอบชิลไม่ใช่ feel นอกมึงเหมือนนอก feel โทษทีสัตว์กูไม่อยากตั้งใจฟังพอดีเวลาจริงๆมันยากมึงเลยไม่ตั้งใจทำแล้วกูอยากบอกให้มึงเข้าใจมึงอย่าเพิ่งกลั้นใจกันกูฝากต่อไปเพื่อมึงด้วยเดี๋ยวกูจะลั่นไกลมันมึงดูก่อนข้างใครดูที่ชื่อว่านามใดรอกันเดี๋ยวกูตามไปมึงทักมาได้เด็ดขาดใจไอ้ควาย